ต่อกันที่ทีมต่อไปค่ะ เขาได้มาพูดคุยในช่วง sharing ของเราแล้วนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ค่ะที่จะช่วยนะคะ สุขภาพอัจฉริยะเสริมสร้างนะคะ เหมือนการเข้าใจนะคะ เรื่องสุขภาพของคนในสังคมมากขึ้น ถ้าพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือต้อนรับทีมที่ ยี่สิบ ค่ะ จาก Bederly ค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ ผมไพศาลสุจรัตน์นะครับ ซี อี โอ และผู้ก่อตั้ง Bederly ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรัชชัยนันท์ธรรมสุจริตนะครับ ซี ไอ โอ ของ Bederly ครับ
ครับผม วันนี้เรามานำเสนอเครื่องมืออัจฉริยะนะครับสำหรับผู้ป่วยเปราะบางนะครับ เป็นเครื่องติดตามสุขภาวะของคนในชุมชนครับผม ผ่านเครื่องวัดสัญญาณชีพอัจฉริยะครับ ครับ อย่างที่ทุกท่านทราบดีนะครับ ประเทศไทยเนี่ยกำลังเผชิญปัญหาเรื่องของความเหลื่อมล้ำนะครับในการเข้ารับบริการด้านสาธารณสุขนะครับของคน กลุ่มคนเปราะบางนะครับ ซึ่งเรามีจำนวนกลุ่มคนเปราะบางเนี่ยถึงจำนวน สิบ ล้านคน ในขณะที่หน่วยบริการด้านสาธารณสุขของประเทศไทยเนี่ยเรามีรองรับได้เพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน แห่งทั่วประเทศครับผม เราจำแนกกลุ่มคนเปราะบางตามภูมิศาสตร์นะครับ ก็คือกลุ่มเปราะบางที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เมือง และกลุ่มเปราะบางที่อยู่ในอาศัยในพื้นที่ชนบทนะครับ โดยกลุ่มเป้าหมายที่เราทำการทดสอบในครั้งนี้ก็คือ ชุมชนบ้านครัวเหนือนะครับผมที่เขตราชเทวีกรุงเทพนะครับ แล้วก็อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาครับสำหรับกลุ่มชนบทนะครับ โดยลักษณะของกลุ่มชุมชนบ้านครัวเหนือนะครับเป็น ชุมชนแออัดที่อยู่ในเขตเมืองนะครับ มีประชากรหนาแน่นนะครับ แล้วก็มีปัญหานะครับ โดยเฉพาะเรื่อง เอ็น ซี ดี นะครับ แล้วก็มีปัญหาผลกระทบจากลองโควิดนะครับ ปัญหาของเขาก็คือในเรื่องของความแออัดในการเข้ารับบริการด้านสาธารณสุข ถึงแม้ว่าเขาจะมีโรงพยาบาลอยู่ในเครือข่ายเยอะ แต่ด้วยจำนวนประชากรที่เยอะของกรุงเทพมหานคร การเข้ารับบริการของกลุ่มคนเปราะบางเหล่านี้ก็ยังลำบากอยู่นะครับ ครับในขณะที่ของกลุ่มคนเปราะบางที่อำเภอโนนไทยนั้นมีความแตกต่างกัน ก็คือกลุ่มคนเปราะบางนี้มีปัญหาในเรื่องของการเดินทางนะครับผมการที่กลุ่มคนเปราะบางเหล่านี้จะเข้ารับบริการด้านสาธารณสุขนะครับ จะต้อง ใช้ระยะเวลาในการเดินทาง ต้องอาศัย การคมนาคมที่ยากลำบากในการที่จะเข้ารับบริการเหล่านี้ครับ ครับในขณะเดียวกันนะครับปัญหานี้ไม่ได้เกิดแต่เฉพาะของผู้รับบริการนะครับผู้ให้บริการก็มีนะครับการดูแลระบบ primary care ของประเทศไทยเนี่ยเรายังไม่มีเครื่องมือที่ถูกออกแบบหรือดีไซน์มาเพื่อรองรับการทำงานของเขาโดยเฉพาะนะครับการจัดการเรื่องของ data management ต่างๆก็ยังเป็นปัญหานะครับเราเสียบุคลากรนะครับวิชาชีพเนี่ยไปทำงานด้านธุรการนะครับเยอะมากครับ ครับเราจึงคิดค้นนวัตกรรมนะครับในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยระยะทางไกลหรือ Telehealth โดยการทำงานผ่านเครื่องวัดสัญญาณชีพอัจฉริยะที่สามารถตรวจวัดสัญญาณชีพได้ เก้า พารามิเตอร์ ส่งข้อมูลผ่านคลาวด์นะครับเชื่อมโยงเข้ากับระบบ เอช ไอ เอส ของโรงพยาบาลแบบ automatic นะครับและข้อมูลเหล่านี้ทำงานนะครับโดยมี เอ ไอ ทำงานอยู่เบื้องหลังทำการคัดกรองข้อมูลนะครับที่มีความผิดปกติ แล้วก็ทำการแจ้งเตือนให้กับเจ้าหน้าที่ทราบเพื่อสามารถวางแผนการรักษาหรือชาร์จคนไข้ที่มีปัญหาได้โดยทันที นอกจากนี้ใน station นี้สามารถทำ telemedicine ได้เลยเป็น all in one platform ในขณะเดียวกันนะครับข้อมูลที่เกิดจากการวัดของ user ก็จะถูกบันทึกลงในสมุดพกอิเล็กทรอนิกส์หรือที่เราเรียกว่า พี เอช อาร์ นะครับผมสามารถทำให้ข้อมูลเหล่านี้เขาสามารถเข้ารับบริการในหลาย ๆ ที่ได้โดยที่ไม่ต้องมีปัญหาแบบเดิม ๆ ในเรื่องของเวชระเบียน ครับ ในเขตของชุมชนบ้านครัวเหนือเขตราชเทวีนะครับมีการสร้าง motivation ในการให้คนมาตรวจวัดนะครับก็คือเราใช้ gamification ทุกการวัดนะครับระบบของเราจะทำการให้ Healthy Credit Score และ Healthy Credit Score เหล่านี้จะถูกนำมา เป็นรางวัลนะครับสามารถไปแลกของรางวัลได้ครับ อันนี้คือภาพที่เราทำอยู่ที่บ้านครัวนะครับ นะครับส่วนของที่ <coughs> ของตำบลสายอนะครับจังหวัดนครราชสีมาจะมี solution ที่แตกต่างกันแต่ใช้เทคโนโลยีเดียวกัน คือเป็นการเชื่อมโยงระหว่างโรงพยาบาลลูกข่ายกับแม่ข่ายนะครับแล้วก็สามารถเชื่อมเข้ากับขอ authentication กับสปสชและทำ telemedicine ระหว่างรพสตและก็โรงพยาบาลอำเภอได้เลยนะครับผม ครับอันนี้คือรูปของที่ทำอยู่ที่ โนนไทยนะครับผม ครับโดยผลของการทำงานนะครับในโครงการตั้งแต่เริ่มมานะครับเรามี user ในปัจจุบันเนี่ย หนึ่งพันสอง หนึ่งพัน user นะครับมีการตรวจวัดไปแล้วประมาณ เจ็ดพัน กว่าครั้งนะครับมีสัญญาณชีพที่บันทึกไว้ประมาณ หกหมื่นเก้าพัน นะครับแล้วก็มีการทำ teleconsult ไปแล้วประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครั้งครับผลกระทบที่เกิดขึ้นจากโครงการนะครับทั้งทางด้านสังคมนะครับเราสามารถ สร้างความตระหนักรู้ด้านสุขภาพของคนในชุมชนนะครับลดความเหลื่อมล้ำได้ทำให้เจ้าหน้าที่สามารถวางแผนในการดูแลผู้ป่วยได้สะดวกและรวดเร็วทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับเราสามารถลดการเดินทางในการเข้ารับการบริการด้านสาธารณสุขนะครับลงไปครึ่งหนึ่งนะครับช่วยลดคาร์บอนไดออกไซด์ได้นะครับผมแล้วก็ในด้านเศรษฐกิจนะครับด้วยโครงการการทำ gamification แบบที่แลก point นะครับเราสามารถเกิดการจ้างงานในชุมชน และก็ทำให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนขึ้นในชุมชนได้ครับผม แผนต่อไปขั้นต่อไปของเรานะครับก็คือตอนนี้หลังจากที่เราทดสอบนะครับมีคนที่ได้ข่าวข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของโครงการนี้นะครับมีแสดงความสนใจในการที่นำโครงการนี้ไปใช้นะครับเช่นที่อบจมุกดาหารโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะครับเทศบาลภูเก็ตนะครับแล้วก็ <coughs> เรามีแผนที่จะเข้าสู่ในเรื่องของการทำ commercial นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าสู่โรงพยาบาลภาครัฐองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นหรือศูนย์ดูแลผู้สูงอายุนะครับในการนำเทคโนโลยีเราไปใช้ครับอันนี้คืองานต่างๆที่เราไปทำทดสอบ Market Validation นะครับ ครับ ในปีนี้นะครับแผนของเราก็คือการเตรียมตัวที่จะเข้าสู่ Mass Production นะครับปัจจุบันนะครับเราอยู่ในเราเสร็จสิ้นใน stage ของการทำ Pilot Scale เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อยู่ในขั้นตอนของ ที่จะขึ้นใน Pilot Scale แล้วมียอดขายเรียบร้อยประมาณห้าล้านบาทขั้นต่อมานะครับก็คือการขอรับรองมาตรฐานเครื่องมือแพทย์และก็การขออนุญาตจากทางอย.ในปี สองพันยี่สิบสี่ เราเข้าสู่ตลาดคาดการ projection ก็คือประมาณสองร้อย station ครับทีมของเรามีผู้เชี่ยวชาญนะครับในแต่ละด้านเนี่ยครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านเทคโนโลยีหรือด้านข้อมูล ด้านสาธารณสุขนะครับผมโดยเฉพาะท่านอาจารย์ดรรัชชัยนันท์นะครับที่เป็น Health Informatics Health Data Scientist อันดับหนึ่งของประเทศไทยครับผม ครับ ในโครงการนะครับที่ผมพูดมานะครับทั้งหมดเนี่ยเราใช้ budget อยู่ประมาณยี่สิบล้านนะครับซึ่งเรานะครับยินดีที่จะร่วมงานกับ strategic investor หรือ partner นะครับเรายินดี คุยในเรื่องของการร่วมงานกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุน in kind in cash หรือเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำนะครับผม ครับแล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นจริงไปไม่ได้เลยถ้าเราไม่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับเพื่อนร่วมการเดินทางของ Bederly นะครับไม่ว่าจะเป็นสสสนะครับสินฮับนะครับพี่ๆเส้นได้นะครับแล้วก็โรงพยาบาลที่ยินดีนำนวัตกรรมของเราไปใช้แล้วก็ <coughs> ที่ปรึกษา mentor นะครับที่น่ารักของเรานะครับอาจารย์ป่านครับ ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ Bederly ค่ะ
อุ๊ย
เรียนเชิญท่าน commentator สามารถที่จะคอมเมนต์ได้เลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
Hello, uh, อาจารย์สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีครับ
Um, this is actually my second time or third time hearing this uh, presentation, but every time there is something new that come up.
Yes.
Particularly for today, um, you talk about the social contribution in the market validation, and you also talk about the pain point about insufficient uh, medical personnel. Would you even consider training the district individual to become volunteers of your system?
I think this is another good opportunity in the angle of um, supporting the context of, number one, providing uh, something for the หมู่บ้าน people to do something,
Yeah.
right? Two, you are training actually uh, medical personnel to some extent.
Red. Yes. Yes.
Maybe like what you have been asking for about uh, some free money, you could actually approach maybe even Ministry of Public Health,
Mm-hmm.
if you can value add from this angle. That, that is from the social side, right?
Yes.
But from the commercial side,
Mm-hmm.
the investors whom you are asking for ยี่สิบล้าน okay, will then have to look into detail of your business model.
Yes.
So can you explain a little bit deeper on your business model?
Yes. โอเคครับ ก็ในส่วนของ business model นะครับ ในส่วนของ commercial เนี่ย early adopter ของเราเนี่ยเราคงจะเข้าในกลุ่มของ บี ทู จี ก่อนนะครับ government นะครับ ซึ่งเราคิดว่าในเรื่องของการทำ health เนี่ยคนที่จะเป็นคนที่เหมือน rubber stamp ให้เราว่าเทคโนโลยีของเราเนี่ยมีความน่าเชื่อถือคือ trust ได้ขนาดไหนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มภาครัฐนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็คือเราก็จะเข้าที่ภาครัฐเสร็จ เราก็จะมองในเรื่องของกลุ่ม บี ทู บี นะครับ เพราะว่าด้วย core เทคโนโลยีของเราเนี่ยเราสามารถประยุกต์ใช้กับ Health Expert System ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นนักเภสัชกรรมนะครับนักเภสัชกรนะครับนักเทคนิคการแพทย์ นักกายภาพบำบัดนะครับ สามารถผ่านแพลตฟอร์มของเราตัว พี โอ เอช ของเราเนี่ยถ้าเปรียบเทียบแล้วมันคือ Touch Point นะครับที่จะทำให้การเชื่อมโยงระหว่างคนไข้และก็ผู้ให้บริการเนี่ยเชื่อมถึงกันได้โดยที่ไม่ต้องใกล้กัน แต่ก็ดูแลกันได้อย่างใกล้ชิดครับผมครับครับ
But from, from the your roadmap on your manufacturing,
Yes.
um, have you already got pre-order in hand? Do you have orders in hand?
อ่าอ่า in hand ตอนนี้มีอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบอ่าห้าสิบ เซตครับ แล้วก็เราได้เซ็นสัญญากับ distributor ที่การันตีว่าจะต้องสั่งเราไม่ต่ำกว่าปีละ สองร้อย เครื่องเรียบร้อยแล้วครับผม
So, so you have already got a distribution channel.
Yes.
Okay.
อ่า I I I อ่าอ่าอะไรนะ <laughs> โทษทีครับติด
ภาภาษาไทยก็โอเคนะ
<laughs> ขอโทษครับ ก็คืออ่าเราเนี่ยมี distributor แล้วนะครับ ที่เป็น Exclusive เฉพาะ Channel เดียวคือขายกับภาครัฐเรียบร้อย แต่ว่าเรายังเปิดช่องในอ่า ยังไม่ได้ให้ Exclusive ใน Channel อื่น ๆ ของการขายด้วยครับผมครับ
Okay, and uh, is it just local market that you're targeting?
Yes, only only local markets.
Only local market.
Yes, in international I'm looking for distributor. <laughs>
Ah, okay. You fundraise now.
Yes.
Mm, okay.
<laughs>
ค่ะเชิญเชิญท่านต่อไปค่ะ สามารถสอบถามได้เลยนะคะ
โอเคครับ ก็พิพัฒน์จาก ดี ที อี นะครับ
สวัสดีครับ
ครับ จริงๆ บริษัทผมหลักๆเป็น software house ที่ทำซอฟต์แวร์ให้โรงพยาบาลเอกชน
โอ้ครับ
นะครับ ก็เครือใหญ่ บี ดี เอ็ม เอส
ครับ
ทีนี้ผมเลยไม่แน่ใจว่าทำไมถึงต้องทำกับภาครัฐ
อะไรนะครับ
ทำไมต้องเลือกโฟกัสที่ภาครัฐก่อนนะครับ ขออีกทีหนึ่ง
อ่าอย่างแรกครับคือ base ของเราอ่ะเป็นทีมที่อยู่ต่างจังหวัดครับผมก็นะครับนี่อันนี้อันนี้เล่าเรื่องความเหลื่อมล้ำเลย <laughs> กรุงเทพต่างจังหวัดโอกาสในเข้าถึง opportunity การที่ผมจะเข้าเจอ บี ดี เอ็ม เอส ใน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 ที่อยู่ที่โคราชเนี่ยมันเป็นไปได้ยากครับ แต่ว่าจุด approach ของเราอย่างแรกเลย อันนี้เป็น passion ส่วนตัวของทีม คือ background ของทีมเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นนักวิจัยในมหาลัย เพราะฉะนั้นพูดง่ายครับ way ที่ถนัดก็ส่วนใหญ่ก็จะทำงานกับภาครัฐเนี่ยแหละครับ แต่เอกชนเนี่ยเราอยากจะมีโอกาสได้เข้าร่วมมากครับผมก็อาศัยโอกาสนี้แหละครับ
ครับ โอเค ทีนี้ผมถามนิดนึง ตอนนี้ยังไม่ได้ cert ไอ เอส โอ ใช่ไหม
อ่าจริงๆแล้วเรามีประสบการณ์ในการทำอันนี้แล้วอ่าอันนี้เป็น Product ที่ สอง ของเราครับ Product แรกคือ Smart Bed อ่าเราได้ cert ครบหมดแล้วครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็เลยอ่ากำลังอยู่ในขั้นตอนของการอาขอ audit ครับผม
ได้เมื่อไหร่ครับ
คิดว่าน่าจะไม่ไม่เกิน สาม เดือนครับ เพราะตอนนี้เราอยู่ในขั้นของ internal audit แล้วครับ เหลือขาดเงินในเรื่องของไปจ้าง ซี บี มา audit ครับ
โอเคครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราหลังจบเวทีเดี๋ยวคุยกันก็ได้ครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จริงขออนุญาตต่อต่อยอดไปเลย เพราะว่าพูดเรื่องของ market expansion เนาะ
ครับ
หลักๆอะแอบเชียร์จริงอยู่ว่าภาคเอกชนนะครับ คือเป็นสิ่งที่เป็น
ครับ
commercial แล้วมันก็ต่อต่อยอดได้ดีเนาะจริงอยู่ว่าเข้าถึงเรื่องการรักษาเอกชนก็ดีกว่า
ครับ
แต่จริงๆ ถ้าพูดถึงภาคเอกชนแล้วโดยเฉพาะพนักงานนะครับ มันก็จะมีinsight อยู่แล้วว่าบริษัทส่วนใหญ่มีสวัสดิการ ให้ไปตรวจสุขภาพประจำปี แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืองานยุ่งไฟลุกก็ไม่ตรวจกันอยู่ดีนะครับ
ใช่
หรือถ้าจะได้ไปตรวจก็ต้องลางาน ในเชิงในเชิงนายจ้างก็ไม่ได้อยากให้ลางาน คือเอาเข้าจริงถ้าเครื่องนี้มันสามารถไปอยู่ในองค์กรได้ หรือไปอยู่ในที่ที่แบบสามารถคน access ได้ง่ายขึ้น มันเหมือนกับที่โรงพยาบาลพยายามจะ custom รถบัส แล้วก็พารถบัสไปตรวจที่ออฟฟิศนะครับเขาก็ได้ Data เขาก็ได้กลุ่มลูกค้า อันนี้ผมว่าคล้ายๆกัน เพราะว่าโดยเฉพาะพนักงานเอกชนก็จะมีความใช้ชีวิตสุดทำงานสุดใช้ชีวิตสุด
ครับ
สุขภาพนี่จริงๆอะค่อนข้างห่างไกล ถึงแม้ว่าจะเข้าถึงง่ายก็ตามอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยแอบเชียร์ให้ไปเอกชนได้กว้างขึ้นนะครับผม
ขอบขอบคุณครับ
ครับผม
ครับผมก็จริงๆประทับใจมาก ๆ เลยเนอะว่าแบบเอ้ยมียอดขายยอดออเดอร์เรียบร้อยแล้ว ก็น่าจะน่าจะดีเลย ซึ่ง fundraising ยอดเมื่อกี้เทียบกับ ห้าสิบ เซตร้อยเซตที่แบบเอ้ยเอ๊ะมันมีในใจเนี่ยน่าจะคุ้มค่ามากๆนะครับแต่นี้คำถามถัดไปก็คือว่า เอ่อไอ้เครื่องเนี้ยบวกกันก็น่าจะราคาหนึ่ง แต่ถ้าสมมติว่าถ้าเราซื้ออุปกรณ์แยกชิ้นอย่างที่ว่าเนี่ยครับ cost มันถูกลงหรือมันแพงขึ้นฮะเพราะเรามีมี
ถูก
eco เพิ่มขึ้นนะเนาะถูกลงด้วย
ใช่ครับ ถูกลงครับ จริง ๆ แล้วต้นทุนหลัก ๆ เนี่ยมันแพงที่ instrument ครับผม จริง ๆ แล้วของเราเนี่ยคือ core technology ที่อยู่ตรงตู้ แต่พวก instrument ต่าง ๆ เนี่ยเราทำร่วมกับ partnership ครับผม ซึ่ง partnership เนี่ยก็สามารถที่จะเอา device ของเขาเนี่ยเข้ามา integrated เข้ากับระบบเรา ด้วยด้วยสถาปัตยกรรมนะครับ เราออกแบบให้ของเราเป็น Open Platform อยู่แล้ว ยินดีร่วมกับเครือข่ายเยอะ ๆ ครับผม อย่างตอนนี้ที่ทำกับโรงพยาบาลเนี่ยเนื่องจากว่าโรงพยาบาลส่วนใหญ่ก็จะมี instrument พื้นฐานอยู่แล้วนะครับ เราก็มี option ครับว่าไม่จำเป็นต้องซื้อยกเซต ซื้อเฉพาะเท่าที่พี่จำเป็นต้องใช้ครับผม
ครับผมก็คือซื้อครบทุกเซตมันก็จะถูกกว่าเนอะตาม economic ทีนี้มันมีอีกสอง
ครับก็สามารถ อ่าใช่ใช่ครับ
ประเด็นย่อยๆอะครับอันที่หนึ่งคือผมเวลาไปโรงพยาบาลนะพาคุณพ่อคุณแม่ไปเนี่ยมันก็จะมีสถานีตรวจวัดเยอะแยะมากเลย
ครับ
แล้วก็มีพยาบาลที่ต้องคอยดูแล
ครับ
จริงๆแล้วมันคือ
ครับ
one stop service ที่อยู่ในโรงพยาบาลก็ได้ประโยชน์เช่นเดียวกัน ซึ่งอันนี้เขาเข้าใจว่าน่าจะ penetrate ไปทางเอกชนเนี่ย
ครับ
คือเขาน่าจะพร้อมอยู่อยู่ระดับหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เสริมกับเรื่องของไอ้เครื่องวัด ถ้าเราทำให้มันเล็กลงหน่อย เพราะว่ามันไม่ต้องวัดทุกเรื่อง
ใช่ครับ
เยอะๆก็ได้เนอะแล้วมันแบบมีพกประจำบ้านหรือประจำบริษัทเนี่ยก็ดูแล้ว
ครับ
น่าสนใจแทนที่วันหนึ่งเราจะไม่ต้องมา check in เพื่อทำบางอย่าง คุณก็มา check in ที่ทุกเดือนอ่ะคุณก็เอามือมามาหยอดเพื่อจะมอนิเตอร์สุขภาพของพนักงานหรือแม้กระทั่งในที่บ้านที่เป็นเป็นขนาดเล็กอย่างเงี้ยฮะมันก็น่าจะ
ครับ ครับ
ครอบคลุม market ได้ทุก sector เนาะแล้วก็เชื่อว่าด้วยศักยภาพของทีมวิจงวิจัยต่างๆเนี่ยทำได้อยู่แล้วทั้งเล็กกลางใหญ่ก็ครอบคลุม
โอ้ครับ
Healthcare Data เนอะแล้วก็ถ้าเราทำเครื่องให้มันถูกลง
ครับ
หรือว่าเราไม่ได้ต้องการกำไรจากเครื่องหรอก แต่ต้องการกำไรจาก Data เพื่อจะเป็นผู้โฮข้อมูลสุขภาพของทั้งประเทศเนี่ยก็ดูแล้วมันน่าจะต่อ value การค้าขายยาการแนะนำนู่นนี่นั่นนะได้อีกเยอะมหาศาลถูกไหมฮะก็ก็ก็ลองดูว่าทำยังไงเราถึงจะทะลวงตลาดได้เร็วด้วยราคาที่ถูกเพื่อจะได้ครอง Data ได้เยอะๆครับ
ใช่ครับ ครับ ขอบคุณครับ
เชิญค่ะ
ก็
<laughs>
ฝากฝากเรื่องของมิติของชุมชนนิดนึงครับว่า
ครับ
go on แล้วอย่าลืมชุมชนที่จะขอการสนับสนุนไปด้วยนะครับ แล้วก็เอ่อมันมันจะมีมันจะมีอันหนึ่งที่ผมมองว่าน่าจะเผื่อประยุกต์เข้าไปได้ คือเรื่องที่พี่พูดเมื่อกี้เรื่องโมเดลรายได้ ของทำอย่างไรให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพให้ชุมชน เพราะผมมองว่าเครื่องนี้จริงๆแล้วอะฮับเนี่ยสามารถที่จะสื่อสารได้อีกได้อีกเยอะเลย
ครับ
ก็
ครับ
เพิ่มถ้าเพิ่มเข้าไปได้เรื่องของการทำให้เกิดการจ้างงานได้ก็ดีครับ เพราะว่าปัญหาของชุมชนเนี่ยคือมันประกอบกันนะสุขภาพกายใจเงินรวมกันครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ โอเค หมดแล้ว โอเคขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับ Bederly ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะขอ